สวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับมื้อนี้กับพาพี่พน้องมาอยู่กับบรรยากาศแปลงหญ้าแพงโกลาของชาปัญญาฟาร์มคือเก่านะครับช่วงนี้ก็อาจสิ พามา แปลงหญ้าดูจักหน่อยนะครับพี่น้องครับเพราะว่าย้อนว่ามันเขียวนะครับพี่น้องครับเขียวแล้วมันก็ ด้วยความเป็นสีเขียวนะครับเวลาที่ได้พบเห็นได้ เห็นมันก็สิรู้สึก ชื่นใจรู้สึกเบิกบานใจนะครับในความเขียวโดยปกติของสีเขียวมันก็เป็นสื่อ ถึงความมีชีวิตชีวามี ความร่าเริงอยู่ในสีของมันโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะครับแล้วมาที่นี่ ผู้เลี้ยงงัวอย่างเฮานะครับพี่น้องครับพอถึง หน้าฝนเข้าสู่ฤดูฝนนะครับก็ต้องขอบอกว่าสาธุเด้อขอบคุณ น้ำฝนนะครับจากเทิงฟ้านะครับ เทวดา ประทานน้ำฝนมาให้นะครับหญ้าที่เฮาปลูกได้รับน้ำฝนก็ ชุ่มชื่น แตกยอดแตกกอออกมาก็เฮ็ดให้ คนเลี้ยงงัวอย่างผมนะครับอย่างพี่อย่างน้องก็มีความสุขย้อนว่าเฮามีหญ้าให้งัวกินนะครับ หญ้าเป็นอาหารสำหรับวัว ที่มีต้นทุนต่ำที่สุดนะครับพี่น้องอย่างชาปัญญาฟาร์มนะครับปัจจุบันเหลืองัว10 ตัวนะครับแต่เฮาใส่เงินในการเลี้ยงงัว ลงทุนแต่ละมื้อก็เพียง20 บาทต่อวันนะครับก็ย้อนเฮาแค่เติมน้ำมันเครื่องตัดหญ้า20 บาทนะครับน้ำมันรถก็ห่างจาก แปลงหญ้าฮอดบ้านก็ประมาณกิโลกว่าๆนะครับก็บ่ได้ถึงกับไกลหลายนะครับก็อย่าไปคิดเถอะครับค่าน้ำมันรถนะครับแต่แห่งเฮาบ่ได้คิดค่าแฮงนะครับพี่น้องครับคันไปติปีติปีคิดค่าแฮงเจ้าของสุขามันก็ถือว่าเป็นการลำบากนะครับคันไปคิดค่าแฮงเนี่ยเท่าใดก็บ่กุ้มนะครับคันแม่นเว้าพื้นภรรยาผมผู้ถือกล้องถ่ายวิดีโอนะครับก็ชำนาญการพิเศษถ้าเป็นวิทยากรก็ชั่วโมง600นะครับคันเป็นวิทยากรภายนอกก็ชั่วโมง 1,200นะครับกันผมชำนาญการ ค่าวิทยากรผมภายในก็สิ600ส่ำกันนะครับคันเป็นภายนอกผมอาจสิได้800 1,000นะครับอย่าไปคิดค่าแฮงนะครับเฮา บ่ได้คิดค่าแฮงนะตรงนั้นก็ย้อนว่ามันคือความสุขนะครับมันคือวิถีนะครับแล้วก็ที่มันดีคักๆเลยนะครับก็คือมันถือว่าเป็นการได้ใช้ชีวิตนะครับผมเคยคุยกับพี่ธนพลพลเสนนะครับ FC ผมทางห้วยแถลงนะครับอ้ายเจ้าเลี้ยงงัว มัน บ่เป็นราคาเจ้าคือได้เลี้ยงนะครับ เล่ากับว่ามันเป็นวิถีชีวิต มันคือการได้ใช้ชีวิตนะครับแล้วพอเฮามองย้อนกลับนะครับผมมองย้อนกลับมาหาเจ้าของนะครับแต่ก่อนผมบ่ได้ใส่ใจสิเลี้ยงงัวนะครับผมได้เวลา ยามมื้อแลงเนี่ยไปสอนเด็กน้อยนะครับออกกำลังกายไปสอน ฟุตซอลนะครับแก่เยาวชนในพื้นที่แก่เยาวชนในตำบลนะครับ ก็ใส่เวลาไปกับจังสันนะครับ6 โมงถึง3 ทุ่ม ทุกมื้อนะครับ6 โมงถึง3 ทุ่มนะครับปล่อย เมีย นะครับอยู่บ้าน ดูแลลูกไปนะครับเจ้าของก็ไปหามวนเซยนะครับแล้วพอเฮามองย้อนกลับมานะครับอันนั้นเฮาไปบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมเฮาก็บ่ได้รับ ค่าแรงนะครับเฮาก็บ่ได้คิดค่าแรงนะครับแต่ ปัญหาของสังคมณช่วงนั้นก็คืออย่างหมู่บ้านที่ผมอยู่กับหมู่บ้านตำบลนะครับก็บ่ค่อยถูกกันนะครับมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับในวัยรุ่น ผมก็หูจักกับถึง2-3หมู่บ้าน4หมู่บ้าน5หมู่บ้านนะครับ ผมก็คอยทยอยเอาเด็กน้อยเยาวชนวัยรุ่นหมู่เตะบอลเป็นเนี่ยหรือว่าอยากเตะบอลเนี่ยผมก็เอาบ้านนี้2คนบ้านนี้2คนบ้านนี้2คนนะครับก็ชักชวนพ่อได้อยู่ด้วยกันได้ซ้อมบอลด้วยกันทำในสิ่งที่ชอบด้วยกันนะครับก็กลายเป็นหมู่เป็นพวกกันไปนะครับผ่านไป3 ปี 5 ปีนะครับกลายเป็นว่าเยาวชนในพื้นที่ทั้งหมดก็บ่ได้มีปัญหาทะเลาะวิวาทบ่ได้มีปัญหาบาดหมางที่สิไปนำไปแก้นำไปตีกันนะครับในพื้นที่ตำบลของ ผมนะครับพอเรา ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ตรงนั้นบ่ได้ไปอุทิศตนให้สังคมแบบนั้นแล้วนะครับ เฮากะกลับมามองย้อนดูตัวนะครับว่า มันควรที่สิมาให้เวลากับครอบครัวนะครับการที่เรา มาเฮ็ด หาตัดหญ้าให้งัวเฮ็ดเวียกเลี้ยงงัวซุมื้อผมก็บ่ได้เฮ็ดผู้เดียวนะครับพี่น้องผมก็ เฮ็ดกับคุณภรรยาผู้ถือกล้องถ่ายวิดีโอนี่แหละครับพี่น้องครับมันก็เป็นการที่เราได้ใช้ ชีวิตด้วยกันนะครับเป็นกิจกรรมที่ได้เฮ็ดร่วมกันในทุกมื้อนะครับเฮาก็เฮ็ดงานคนละหม่องนะครับในเวลาการใช้ชีวิตคันบ่ได้มีกิจกรรมที่เฮ็ดร่วมกัน ในแต่ละมื้อนะครับก็อาจสิพ้อหน้ากันก็พุ่นล่ะครับยามนอนยามกินข้าวยามแลงยามนอนนะครับนอนตื่นก็แยกย้ายกันไปเฮ็ดงานนะครับบางเทื่อ มันก็ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะมันบ่ได้มีกิจกรรม ทำร่วมกันพอสิได้คิดฮอดกันนะครับอย่างเนี่ยคัน ภรรยาผมบ่สำบายเนี่ยผมมาตัดหญ้าผู้เดียวผมคิดฮอดคิดฮอดเลยครับเพราะว่าผมก็เป็นผู้ตัดหญ้านะครับ ภรรยาก็เป็นผู้กวาดหญ้ากองแล้วก็ตักใส่กระสอบให้ผม เอา อุ้มเข่าแอวเอาขึ้นรถนะครับพี่น้องคันมาเฮ็ดผู้เดียวเนี่ยได้คิดฮอดแฮงพุ่นนะครับพี่น้องครับแต่ คันได้เฮ็ด ซุมื้อก็ได้เถียงกันซุมื้อแหล้วครับก็บ่เป็นหยังนะครับมันก็เป็นวิถีนะครับเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วนะครับพี่น้องครับเพราะว่า ผมก็สิเป็นคน เร็วแน่นะครับภรรยาผมก็เป็นคนใจเย็นแน่นะครับก็ ครับบางเทีก็อยากเติมโปรความเร็วให้นะครับพี่น้องครับก็เป็นมันเป็นวิถีชีวิตนะครับพี่น้องมันเป็นวิถีชีวิตต้องขอบอกว่าจังซั่นนะครับ แล้วก็ พ่อมันคือวิถีชีวิตแต่วิถีชีวิตของเฮาใช้ชีวิต อยู่กับธรรมชาตินะครับเอาตรงๆมันก็มีความสุขนะครับบางคนอาจจะมองว่ามันเหนื่อยมันล้านะครับมันท้อกับราคางัวนะครับแต่แห่งก็คือยังชาวยาฟาร์มเคย เว้าสู่พี่น้อง FC ฟังนะครับงัว ที่ชาวยาฟาร์มเลี้ยงนะครับ ส่วนใหญ่ทั้งเบิดเลยนะครับมันเป็นงัว มูล มันเป็นงัวลูกคอกนะครับที่เลี้ยงมาแต่โดนแล้วนะครับพี่น้อง ราคามันตกต่ำแม่นเฮาขายถูกแม่นขายถูก มันก็ยังเป็นกำไรนะครับพี่น้องย้อนว่า งัวลูกคอกมันก็เป็นกำไรโดยธรรมชาติของมันแล้วนะครับมันเกิดมามันเป็นกำไรโดยธรรมชาตินะครับอย่างที่ขายไปล่าสุดก็คือชุดของขั้วแม่ปานนะครับ แม่ปานตัวเดียวให้ลูกคอกของแม่ปานน่ะรวมตัวแม่ปานฮอด5ตัวนะครับเลี้ยงมา6ปีนะครับ จากงัวตัวเดียวได้เป็นฮอดงัว6ตัวนะครับคันแม่นเฮาขายตั้งแต่2ปีเฮาก็สิได้ขายแค่งัวตัวเดียวนะครับบัดทีนี้ผ่านมา6ปีเฮาได้ขายฮอดขั้วงัว5ตัวพุ่นนะครับพี่น้องส่วนในราคามันก็อยู่ในตามห้วง ตามเรนจ์ของ ตลาดในช่วงนั้นๆนะครับเฮาก็บ่ได้ว่าสิขายแพงนะครับผู้เพิ่นมาขอแบ่งก็บ่ได้ยากนะครับบ่ได้ยากนะครับเพราะว่าเพิ่นซื้อไปเลี้ยงนะครับเพิ่นซื้อไปเลี้ยงเพิ่น มองเพิ่นเลี้ยงมันก็เป็นตาอยู่นะครับเพื่อเป็นตาอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับเฮา ก็เพื่ออีกอย่างหนึ่งก็เพื่อแบ่ง เบาภาระเราด้วยนะครับเพราะว่า มัน ถ้ามันหลายโพดนะครับมันหลายโพดแล้วราคามันก็ต่ำนำนะครับ เหลียวมาเบิ่งหน้าภรรยากะ แหล่เขาดำเขานะครับบ่สดบ่ซืนบ่ใสนะครับมีแต่เสามีแต่หมองนะครับมีแต่ผ้าเฮ็ดเวียกตากแดดนะครับกะในช่วงที่มันบ่เป็นราคาก็ถือว่าเราได้ลดปริมาณนะครับแต่เราเพิ่มคุณภาพนะครับอย่างมื้อนี้นะครับก็เอาพี่น้องก็ เบิ่งเอาครับว่าตอนนี้เฮาเหลืองัวน้อยอยู่10ตัวเนี่ยครับในคอกนะครับแต่หญ้าที่เฮาตัดให้กินแต่ละมื้อนะครับเฮาให้กินปริมาณที่มันเพียงพอเลยนะครับมันเหลือๆเลยนะครับแต่คำว่าเหลือๆนี่ก็บ่เห็นมันเหลือจักมื้อนะครับพี่น้องครับคนเขาว่า งัวบามัน มันใหญ่มันกินหลายนะครับ พี่น้องอย่าไปหาเถียงเขาเด้อครับพี่น้องครับเอาว่าอย่างของผม ตัด ให้ช่วงนี้งัว10 ตัวผมตัดหญ้าให้มื้อละ30 หอบนะครับหอบหนึ่งกับประมาณ10 โลนั่นแหละครับพี่น้องครับก็ สูสี 40 โลนะครับก็สิมื้อละ10 ตัวมื้อละ300 โลมันบ่น้อยนะครับพี่น้องครับในห่วงนี้ยามมื้อเว้นมันก็ยังบ่มีหญ้าพอสิได้เล็มพอปานใดนะครับเพราะว่า ถั่วฮามาตาที่เฮา หว่านในแปลงปล่อยมันก็ค่อยๆแตกยอดนะครับพี่น้องยังบ่ทันได้ยาวพองัวสิได้เล็มกินอิ่มดีๆนะครับ ในห่วงช่วงกลางวันก็เลยบ่ค่อยสิได้กินหลายนะครับก็เล็มตามกระเยิ่มไปพ่อมีแนวห้องทองนะครับแต่ในส่วนยามมื้อแลงก็กินจนขี้โพไข่ไปแล้วครับพี่น้องในห่วงนี้มันเป็นห่วงฤดูฝนคือว่านะครับ สวรรค์ประทานพรน้ำฝนมาให้นะครับหญ้าที่เฮาปลูกไว้ก็แตกยอดแตกกอนะครับงามขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับเราก็ได้หญ้าที่เราปลูกไว้นะครับเฮาปลูกแพงโกลานะครับก็โปรตีนค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ผู้ตัดก็มีแห้งตัดนะครับตัดแม่นช่วงนี้มันสีสั่นๆแน่นะครับแต่ได้ตัดหญ้าเขียวๆไปให้งัวได้กินนะครับงัวกินก็มีความสุขนะครับเอาว่าในห่วงนี้งัวในคอกเวลากินมันสิบ่ซนกันเลยนะครับย้อนว่าหญ้ามันพอนะครับคันงัว ซนกันในคอกก็สิหนึ่งก็สิอยาก สูนผิดกันนะครับสองก็อยากทดสอบกำลังนะครับ สามปัญหาหลักๆเลยนะครับฮอดยามกินในคอกแล้วมันซนกันก็คือ อาหารหรือหญ้าไม่เพียงพอนะครับคันหญ้าเพียงพอมันสิบ่ได้มีปัญหาซนกันเลยครับมันสิกินไผกินมันมีความสุขไปนะครับฮอดยามนอนก็นอนนะครับฮอดยามตื่นมันอิ่มท้องเต็มท้องแล้วเด้มันก็สิบ่ฮ้องนะครับพี่น้องครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้มีสาระอีหยังมากมายหรอกครับพี่น้องก็ พาพี่พาน้องมาอยู่กับแปลงหญ้าแพงโกลาของเฮานะครับผมก็ สู้ทนฟันฝ่าเด้ครับพี่น้องครับบ่แม่นว่า แปลงหญ้าที่งามๆที่มัน เอาจริงๆมันก็บ่ได้งามนะครับแปลงหญ้าอย่างแปลงที่งามๆนะเฮาพาไปเบิ่งของพี่เฉินใน EP ก่อนแล้วเนาะครับ EP ก่อนๆเฮาพาไปเบิ่งหญ้าของพี่เฉินอันนั้นนะครับเขาจะเอิ้นว่าหญ้างามแต่แปลงหญ้าของชาพญาฟาร์มนะครับ ผม กับคุณภรรยาก็ ดูกะมันแหละครับพี่น้องครับจากมัน6666เลยนะครับเทิงสาบเสือนะครับพวกวัชพืชทั้งหลายที่ขึ้นอยู่เป็นดงเป็นกอขึ้นเต็มเลยนะครับก็ค่อยๆ ถางค่อยๆลิค่อยๆปลูกทีละนิดทีละน้อยทีละ ปีละไร่ปีละ2ไร่นะครับแต่ปีมหันเฮาปลูกหลายแน่นะครับเฮาปลูก 3-4 ไร่นะครับพี่น้องกะจนมาเท่าซุมื้อนี้มันก็ถือว่ามันแปลนตามันงามนะครับเอาตรงๆเลยผมมา ตัดหญ้ายามใดนะครับก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจนะครับเอาว่ามือฝนลิ้นแช่มแสะผมกับมันขี่มอไซค์มานั่งเบิ่งแปลงหญ้าน้ำตาสิไหลอยู่นะครับพี่น้องครับทั้งภูมิใจทั้งในความ เมื่อยของเจ้าของนะครับว่าว้าครับ อยู่ที่ไหนคนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบากนะครับก็คือมาดูมามันเฮ็ดให้มันเปลี่ยนได้ปานนี้นะครับคันว่าแม่นสัง พ่อผมนะครับพ่อผมเราเสียชีวิตแล้วคันแม่นสังพ่อผม ฟื้นขึ้นมาพ่อได้นี่แม่นพ่อผมนี่ตบมือเปะเปะเปะเลยนะครับโอ้เพราะว่าแต่ก่อนแต่กี้นี่ผมก็ถือว่าเป็นคน ครับผู้ใดก็ว่าผมเฮ็ดเวียกบ่เป็นนะครับเอาแต่ว่าปัจจุบันนะครับคันแม่ผมได้รับชมนะครับ แม่ผมว่า บักหลา มึงจ้างผู้ใดตัดหญ้าแล้วมึงมาถ่ายเอาคอนเทนต์ <laughs> คุณแม่ผมก็ยังบ่เชื่อนะครับบ่เคยเห็นลูกเฮ็ดเวียกนะครับบ่เคยเห็นลูกเฮ็ดเวียกเลยนะครับบ่คิดว่าลูกสิเฮ็ดเวียกได้นะครับ ไปหาไปยามแม่นะครับอาทิตย์ละเทื่อนะครับบอกแม่ว่าแม่ผมกลับก่อนเด้อผมสิได้ฟ้าวไปตัดหญ้าให้งัวแม่เล่าดิหึเลยนะครับมึงอย่ามาคุยเถอะมึงนี่น่าสิไปตัดหญ้าให้งัวพุ่นนะครับพี่น้องครับเอาจนว่าเฮ็ด YouTube มา2 ปีนะครับคุณแม่ผมอย่าก็จ้องค่อยเชื่อนะครับก็จนได้ว่า อย่าเฮ็ดเวียกดูหลายเด้อหามันช็อกนะครับหามันช็อกอย่าเฮ็ดเวียกดูมันคักหลายนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่นำนะครับที่ เพิ่นเป็นห่วงนะครับพี่น้องครับก็บ่ได้อีหยังนะครับเพราะว่า ผู้เป็นบุพการีก็เห็นเฮาเป็นเด็กน้อยอยู่บ่เซานะครับปัจจุบันผมอายุ42นะครับแม่ผมก็ยังเห็นเป็นบักหลาเกิดเมื่อวานคือเก่านะครับผมเป็นชายกลางนะครับแต่แม่เอิ้นบักหลาคือเก่าแหละครับครับพี่น้องก็ ไม่ได้มีสาระอะไรเลยครับอยากเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับบ่รู้ว่ามันได้ ประโยชน์บ่รู้ว่ามันได้ประเด็นใดนะครับแต่กับพ่อได้พ่อพี่พ่อน้องนะครับพี่น้องผมอยากเว้าสู่ฟังนะครับ วิถีชีวิตของการเลี้ยงงัวนะครับบางคนอาจสิยากลำบากนะครับบางคนอาจสิสบายนะครับอย่างของผมตอนนี้ผมถือว่าผมเลี้ยงงัวสำบายนะครับแต่ก่อนหน้านั้น กว่ามันสิมาสำบายมันก็ลำบากมาก่อนคือกันนะครับพี่น้องครับมันก็ขึ้นอยู่กับการวางแผนบริหารจัดการนะครับพี่น้องครับพี่น้องกะเว้าหลายยายห้างคือว่าล่ะครับตามสโลแกนช่องนะครับ สาระความรู้อาจจะน้อยนะครับ คำพูดอาจจะเยอะนะครับสำหรับช่องชาปัญญาฟาร์มนะครับแต่กะ ขอบคุณนะครับพี่น้อง FC ที่เขามาชมนะครับที่เขามาคอมเมนต์ให้กำลังใจมาคอมเมนต์ทักทายนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การเลี้ยงงัวนำกันนะครับชาปัญญาฟาร์มเฮาบ่ได้เป็นปราชญ์ในการเลี้ยงงัวนะครับผมนำเสนอวิธี การทำ วิธีการ จัดการวิธีการเลี้ยงวัวการปลูกหญ้าการดูแลบำรุงรักษาแปลงหญ้าของชาปัญญาฟาร์มนะครับพี่น้องครับเฮาบ่ได้เป็น the best นะครับพี่น้องครับเฮาบ่ได้เป็นผู้รู้ทุกอย่าง overall ใน จงโลกฟ้านะครับแต่เฮาก็อยากสิ นำเสนอวิธีการเลี้ยงวัวของเรานะครับอีกอย่างหนึ่งก็เพื่อให้เราได้ ดูนะครับความเป็นมา เป็นไป ในอนาคตของเรานะครับหันเหลียวมองย้อนกลับไปขึ้นหลังก็สิเห็นความ ยากลำบากของเจ้าของยางมาจากไส1 2 3 4 5นะครับมองไปข้างหน้าก็สิเห็นอนาคตว่ามันสิ เดินไปในทิศทางใดได้บ้างนะครับครับพี่น้อง EP นี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพบกันใน EP ต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับผู้ใดรับชมจนจบพี่น้องคอมเมนต์ให้ผมแน่ว่ารับชมจนจบแล้วกับว่าได้สาระอีหยังเลย <laughs> ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับชาปัญญาฟาร์ม